เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ เรามาพบกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์กันนะ มาติดอาวุธทานปัญญา นะเพื่อชัยชนะของคนดีชัยชนะ ของประเทศชาติของเรา นะ เพื่อชัยชนะต่อสิ่งเลวร้าย นะเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติของเรานะ จะเอาเรื่องไหนดีเนาะเยอะเหลือเกินเรื่องราว <laughs> อ้าวอย่างเรื่องชายแดนพูดชายแดนนิดนึงก่อนก็ได้นะ อย่างเรื่องชายแดนเนี่ย นะ เราในฐานะประชาชนเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ในฐานะประชาชนของเรานะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปสื่อสารให้กับ หน่วยงานต่างๆที่ควรจะทำหน้าที่ให้ทำหน้าที่ นะที่ดีที่ถูกต้อง นะทั้งถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามธรรม นะ เมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วเราก็ได้กุศลเต็มที่แล้ว ประเทศก็ได้ประโยชน์เต็มที่แล้วตามศักยภาพที่เรามี นะ ที่ประชาชนมีส่วนว่า หน่วยต่างๆเขาจะทำหน้าที่ของเขาเพียงใด นะก็เป็น กุศลไปตามนั้นตามนั้นถ้าเขาทำหน้าที่ที่ดีก็เป็นกุศลของเขา นะถ้าเขาไม่ทำหน้าที่ที่ดีก็เป็นอกุศลของเขา นะ ยิ่งถ้ามีคนดีไปบอกนะ มีคนดีไปบอกแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีแล้วเขายังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ เขายิ่งบาปหนักนะความพินาศก็เป็นของเขาเองนะก็ไม่ต้องไปห่วงเขามากหรอก นะ ไม่ต้องไปห่วงกระทรวงต่างประเทศมากนักหรอกนะ ไม่ต้องไปห่วงรัฐบาลมากนักหรอกนะเขาทำชั่วเท่าใดชั่วก็เป็นของเขาเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม ความพินาศก็เป็นของเขาเท่านั้นเท่านั้นเองใช่ไหม ถ้าเขาทำดีเท่าใดเท่าใดดีก็เป็นของเขาใช่ไหม ถ้าเขาทำดีดีก็เป็นของเขาเขาทำชั่วชั่วก็เป็นของเขา เขาก็จะรับผลดีผลชั่วที่เขาทำนั่นแหละนะไม่ต้องไปห่วงไปกังวลเขามากหรอกนะ สบายสบายนะ เราทำหน้าที่ที่ดีของเราทุกวันทุกวัน เราก็ได้วิบากดีเพิ่มขึ้นทุกวันได้ชัยชนะเพิ่มขึ้นทุกวันนี่เป็นสัจธรรมอย่างนี้นะ เพราะงั้นเราก็ทำหน้าที่ของเรา นะไปสื่อสารในหน่วยที่เกี่ยวข้อง นะเขาทำหน้าที่ ที่เขาควรจะทำ ถ้าเขาทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำเขาก็เจริญ เขาไม่ทำตามนั้นเขาก็เสื่อมมันมีเท่านี้เองนะมันไม่ได้มีอะไรกว่านี้เราสบายๆเราไปสื่อสารแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนไทยที่ดีแล้วก็เป็นกุศลเต็มที่แล้วก็จบหน้าที่ของเราวันต่อวันวันต่อวัน วันหน้าสิ่งใดที่เราควรสื่อสารให้เป็นประโยชน์ต่อไปอีกเราก็สื่อสารอีกอะไรดีอะไรชั่วก็ติดอาวุธทางปัญญา ให้กับคนที่เกี่ยวข้องให้กับสังคมไทยนะก็เป็นหน้าที่ของเรา นะเราก็สื่อสารไป นะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนไหนเราลงมือทำได้ก็ลงมือทำจริงๆแล้วนะ ความอยู่รอดปลอดภัยของประเทศไทยของเรานี่นะ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับ พลังของชาติศาสตร์กษัตริย์และพลังความดีของคนดี ในประเทศไทยของเรา ทุกภาคส่วน ชาติศาสตร์กษัตริย์ประชาชนคนดีทุกภาคส่วน คือความมั่นคงที่แท้จริงของสังคมประเทศชาติของเรานะ นี่คือสัจธรรมเป็นเช่นนี้ พลังประชาธิปไตยที่แท้จริงในประเทศไทยของเรา ฟังดีๆนะพลังประชาธิปไตยนี่คือพลังที่เป็นประโยชน์ อธิปไตยคือ อำนาจหรือพลัง ประชาก็คือประชาชนอำนาจหรือพลังที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนไทยที่แท้จริงคือประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้าอำนาจใดพลังใดไม่เป็นประโยชน์ ต่อประชาชนไทย ต่อให้พูดว่ามันดีเยี่ยมแค่ไหนแค่ไหนแต่มันเป็นโทษนะ มันมีคุณค่าอะไรไหม มันก็ไม่มีคุณค่าอะไรหรอกใช่ไหมมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรอำนาจที่เป็นโทษไม่ใช่ประชาธิปไตย ไม่ใช่อำนาจพลังที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เพราะฉะนั้นอำนาจที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่แท้จริงก็คือประชาธิปไตยที่แท้จริงสำหรับประเทศไทย สำหรับประเทศไทยของเราซึ่งเราก็ถือว่า ดีที่สุดกว่าทุกประเทศแหละ นะก็คือ อำนาจพลังของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ ประชาชนไทยที่ดี นี่แหละสานพลังกันนี่แหละคือประชาธิปไตยที่แท้จริง นอกนั้นไม่ใช่ นอกนั้นไม่ใช่ นะก็ต้องเป็นชาติที่ดีที่มั่นคง ศาสนาที่ถูกตรงไม่ใช่พวกอลัชชีที่มาแทรกนะ ศาสนาที่ดีงามจริงๆมีคำสอนที่ดีงามถูกตรงจริงๆมีผู้ปฏิบัติที่ถูกตรงจริงๆมีพระมหากษัตริย์ที่ดีงามแล้วก็มีประชาชนที่เป็นคนดีนี่แหละเป็นแก่นเป็นแกนของประชาธิปไตยที่แท้จริง นะ ประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่การเลือกตั้ง ขอยืนยันเลย ประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้ง แต่ประชาธิปไตยก็คือการตั้ง ตัวเองนั่นแหละแต่ละคนแต่ละคนที่เป็นคนดีตั้งตัวเองมาเสียสละ ถ้าตั้งตัวเองมารวมพลังกันเสียสละนั่นแหละคือประชาธิปไตยที่แท้จริง ใช่ไหม คนดีทุกคนน่ะ คนดีทุกคนน่ะคนดีเท่านั้นแหละจึงจะเสียสละคนชั่วไม่เสียสละหรอกใช่ไหม ถ้าคนชั่วเสียสละเขาจะเรียกคนชั่วเหรอ ใช่ไหมถ้าเขาเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเขาก็เป็นคนดีใช่ไหม ใครก็ตามเสียสละเพื่อคนดีเพื่อส่วนรวมก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละ ก็จะดีตามลำดับของตัวเองใช่ไหมก็ดีตามลำดับของตัวเองนั่นแหละ ถ้าเขาเสียสละเราจะไปเรียกว่าเขาคนชั่วได้ไงเขาก็ต้องเป็นคนดีใช่ไหมแต่ถ้าเขาเห็นแก่ตัวเราจะเรียกเขาว่าเป็นคนดีได้อย่างไรเราก็ต้องเรียกว่าเป็นคนชั่วใช่ไหม สัจธรรมมันเป็นอย่างนี้ สรุปแล้วเนี่ย นะจริงๆเนี่ยประชาธิปไตยมันไม่ใช่การเลือกตั้งหรอก ไม่ใช่การเลือกตั้งขอยืนยัน แต่การ เลือกตั้งตัวเองนั่นแหละมาเสียสละ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเลือกตั้งมีการเลือกตั้งตั้งขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกตั้ง ไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่เนื้อหาหลักของการเสียสละ การเสียสละจริงๆคือการตั้งตัวเอง แต่ละคนดีแต่ละคนแต่ละคนตั้งตัวเองมาเสียสละ เพื่อส่วนรวม ตั้งตัวเองให้พึ่งตนเองให้ได้ตามความสามารถของตัวเองแล้วก็ตั้งตัวเองนั่นแหละมาเสียสละเพื่อส่วนรวม ถ้ามีคนทำแบบนี้สานพลังกันคนดี สานพลังกันสมัครสมานสามัคคีกันมาพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เสียสละเพื่อส่วนรวมมากเท่าใดเท่าใดอำนาจนั้น ก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม นั่นก็คือประชาธิปไตยที่แท้จริงใช่ไหม นี่คือความจริงของประชาธิปไตยความจริงที่สัมผัสได้ นี่คือประชาธิปไตยที่สัมผัสได้และเป็นจริงใช่ไหม มันเป็นความจริงอ่ะ ใครจะเถียงอ่ะ ฮะจะเถียงไหม ทำไมไม่เถียงอ่ะ ก็มันจริงอะเนาะ <laughs> มันจริงจะเถียงได้ยังไงอ่ะแล้วคนแต่ละคนกำหนดได้ด้วยใช่ไหม ประชาธิปไตยที่คนแต่ละคนกำหนดได้ มันเป็นความจริงที่เป็นไปได้ใช่ไหม มันไม่ใช่ความจริงที่ลอยลม มันไม่ใช่ความจริงที่ลอยลมนะ คนดีทำสิ่งนี้จริงเท่าไหร่ใช่ไหมสานพลังกันพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลช่วยเหลือสังคมประเทศชาติได้มากเท่าใดเท่าใดก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม นี่คือคนดีทุกภาคส่วนก็สานพลังกัน นั่นแหละเป็นพลังประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยมันจริงอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่ใช่ประชาธิปไตยลอยลม ไอ้ที่เขาพูดกันมันประชาธิปไตยลอยลมทั้งนั้นแหละ ประชาธิปไตยลวงโลกประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งมันลวงโลกทั้งนั้นแหละ นะจริงๆจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง ถ้าไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งก็ตาม คนดีก็เสียสละตัวเองในคนที่สมควร นะแม้การเลือกตั้งคนดี นะที่เหมาะควรที่จะลงเลือกตั้งที่จะไปมีตำแหน่งในสภาก็เสียสละตัวเองขอให้เป็นคนดีจริงๆก็ลงเลือกตั้งไปแล้วก็คนดีก็เลือกคนดีเข้าไปมันก็เป็นประชาธิปไตยใช่ไหม แต่ ถ้าไอ้คนชั่ว มันมา หลอกว่า ฉันจะมาเสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็หลอกคนให้เลือกเข้าไป แล้วก็คนที่ถูกหลอกก็เลือกไอ้คนชั่วนั้นเข้าไปพี่น้องว่าเป็นประชาธิปไตยไหม ฮะมาซื้อเสียงมาหลอกแล้วก็เลือกเข้าไปเป็นประชาธิปไตยไหม ไม่ใช่ อันนั้นมันชั่วช้าธิปไตยใช่ไหมหลอกลวงธิปไตยใช่ไหมมันเป็นโทษใช่ไหม เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยมันไม่ใช่การเลือกตั้งลอยๆ ไม่ใช่การเลือกตั้งลอยๆโดยไม่มีเนื้อหาสาระว่าการเลือกตั้งแบบไหนเป็นประชาธิปไตยการเลือกตั้งแบบไหนไม่ใช่ประชาธิปไตยก็ต้องรู้ใช่ไหม สมมุติมีการเลือกตั้งสส500คนเข้าไป ถ้ามีคนดีจริงๆ10คนนี่พูดชัดๆนะมีคนดีจริงๆ10คนถูกเลือกเข้าไป คนดีก็เลือกคนดีเข้าไป10คนและไอ้ที่เหลือคนชั่ว ไอ้ที่เหลือคนชั่วนะนั่นแหละ500คนมีคนดีอยู่10คนที่เหลือ900เท่าไหร่ ฮะเอ้ย400เท่าไหร่490เป็นคนชั่ว พี่น้องว่าเป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่ เป็นประชาธิปไตย10คนใช่ไหม ไอ้490นะเป็นชั่วช้าธิปไตยใช่ไหม คุณต้องพูดให้ชัดๆมันคืออันนี้ มันคืออันนี้การเลือกตั้งมันก็คืออันนี้ใช่ไหม ถ้าจะเป็นประชาธิปไตยนั่นแหละมีคนดีเข้าไปเท่าไหร่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม เพราะพลังของคนดีเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนใช่ไหม ประชาธิปไตยคือพลังเพื่อประโยชน์ของประชาชนใช่ไหม ไม่ใช่พลังเพื่อโทษของประชาชนใช่ไหม เพราะฉะนั้นดูประชาธิปไตยก็ดูกันตรงนี้ดูเนื้อของประชาธิปไตยไม่ใช่ดูโครงสร้างแค่การเลือกตั้งอันนี้มันหน่อมแนมเกินไปใช่ไหม ประชาธิปไตยหน่อมแนม ไอ้ประชาธิปไตยคือการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยลวงโลกหน่อมแนม ใช่ไหม ไร้ปัญญา นะเขาเรียกว่าอะไรนะไร้เดียงสา ประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งนะประชาธิปไตยไร้เดียงสา มันแยกไม่ได้เลยยังโง่อยู่เลยใช่ไหมยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยใช่ไหมว่าเนื้อแท้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนคืออะไรใช่ไหมเขาบอกการเลือกตั้งของการเลือกตั้งการเลือกตั้งของการเลือกตั้งอย่างนั้นน่ะ อันนั้นมันหน่อมแนม อันนั้นมันแม่มัน ไร้เดียงสา ประชาธิปไตยไร้เดียงสา ประชาธิปไตยที่ไม่ได้มีเนื้อหาเลยว่าแก่นที่มันจะเป็นประโยชน์คืออะไร เราก็ไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งถ้าจะมี แต่ เรารู้ว่าประชาธิปไตยการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งคนดีเข้าไป คุณทำอย่างไรก็ได้ถ้าคุณจะเลือกตั้งคุณต้องเลือกตั้งคนดีเข้าไปแล้วต้องกันไม่ให้คนชั่วเข้าไป ถ้ากกต.ทำงานอย่างดีประชาชนคนดีหนุนกกต.กกต.ทำงานอย่างดีไอ้คนชั่วทั้งหลายที่ทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งทั้งหลายซื้อเสียงหลอกลวงทำชั่วทั้งหลายถูกคัดออกไปแล้วได้คนดีเข้าไปนั่นคือ ประชาธิปไตยที่แท้จริงใช่ไหมการเลือกตั้งคือประชาธิปไตยใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้น หรือทำผิดอย่างอื่นๆองค์กรอิสระก็ช่วยกันจัดการเลยประชาชนคนดีช่วยกันจัดการในคนชั่วเลยนะช่วยกันเสียบช่วยกัน ใช้ปัญญานะเสียบไม่ใช่เอามีดเอาอะไรไปแทงก็หรอก <laughs> ใช้ปัญญานะถล่มคนชั่วจนคนชั่วพ่ายแพ้ไปเลยนะพ่ายแพ้ทางกฎสังคมพ่ายแพ้ทางกฎหมายพ่ายแพ้ทางการเลือกตั้งถ้าประเทศไทยคนดีทั้งหลายช่วยกันถล่มคนชั่วด้วยปัญญาอันยิ่งจนคนชั่วพ่ายแพ้ไปอย่างแท้จริงนั่นแหละจนได้คนดีเข้ามาในสภาส่งเสริมคนดีเข้ามาในสภาให้ปัญญากับคนไทยจนรู้ใครดีใครชั่วแล้วภาพรวมได้คนดีเข้ามาจำนวนมากนั่นแหละจึงจะเป็นการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงใช่ไหม ถ้าไม่เป็นอย่างนี้อย่ามาพูดให้เหม็นขี้ฟัน อย่ามาพูดให้เหม็นขี้ฟันขอใช้ภาษาของพ่อครูสมณโพธิรักษ์บอกเอ้ยถ้ามันไม่เป็นสิ่งดีจริงนี่อย่ามาพูดให้เหม็นขี้ฟันเลยใช่ไหม พูดไปมันก็ไม่จริงพูดไปมันก็ไม่จริง แต่ถ้าคุณมีแสนยานุภาพจริงเนี่ยนะถ้าคุณจะเลือกตั้ง ถ้าคุณจะเลือกตั้งจะพูดก็พูดนะ ถ้าคุณจะเลือกตั้งเนี่ยแม่อาจารย์อยากเสนอสองอย่างนะ นี่คุณเลือกตั้งกันมาหลายปีแล้วนะ มันยังแก้ปัญหาไม่ได้นี่นะ และประเทศไทยก็ยังไม่มีแสนยานุภาพในการเลือกตั้งที่ได้คนดีเข้าไปนี่นะ คุณสลับกันไหม อย่างน้อยสลับกันไหม ถ้าคุณว่าเป็นประชาธิปไตยมันก็น่าจะพิสูจน์นะคุณสลับกันไหมระหว่างเลือกตั้งกับ ให้พระมหากษัตริย์แต่งตั้งนะสลับกันไหม เป็นยุคเป็นยุคดูแล้วก็เปรียบเทียบกันดูใช่ไหม มันน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้างเนาะสลับกันบ้างได้ไหม คุณเลือกตั้งมามันก็รอบนี้เนี่ยมันผีหาซาตานเข้ามาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม มันบริหารจนประเทศพินาศไปหมดแล้วเนี่ย มันบริหารจนประเทศพินาศไปหมดแล้วนะคุณสลับกันหน่อยไหมว่าฝีมือ ของคุณน่ะฝีมือการเลือกตั้งในประเทศของคุณนะมันได้เท่านี้นี่ พอใจไหมล่ะประชาชนพอใจไหมล่ะ มันได้คนมาบริหารแล้วเข้ายากหมากแพงจะเสียอธิปไตยอยู่เนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเสียอธิปไตยอยู่เนี่ยใช่ไหม ปัญหาต่างๆเยอะแยะไปหมดแถมจะเอาการพนันหัวหน้าอบายมุขมาครอบงำประเทศไทยเนี่ยการพนันออนไลน์ การพนันบ่อนนี่นะที่จะเอามา ถล่มประเทศไทยมาข่มเหงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยเนี่ยไอ้หัวหน้าความพินาศชิบหายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้สารพัดเรื่องมันไร้สาระแต่ละวันแต่ละวัน นะแทนที่มีรัฐบาลมาจะช่วยเหลือประชาชนโอ้ย มีแต่สร้างปัญหาให้กับประชาชนใช่ไหม แทนที่จะมาแก้ปัญหากับมาเพิ่มปัญหาน่ะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยเลือกตั้งกันเนี่ย ก็เลือกตั้งมาใช่ไหม สลับกันไหมล่ะ <laughs> คุณก็พิสูจน์ตัวเองมาหลายปีแล้วเลือกตั้งตั้งแต่2475ใช่ไหม พิสูจน์กันมาตั้งแต่โน่นแล้วก็ลองสลับกันสักช่วงไหมล่ะ แล้วก็สลับกันแล้วก็อย่างนี้นะคุณไม่ต้องสลับถึง4ปีก็ได้ปีต่อปีก็ได้สลับกันพอได้ปีหนึ่งนะแต่แล้วก็ถามประชาชนว่าชอบแบบไหนชอบแบบไหนเอ้าประชาธิปไตยต้องถามประชาชนใช่ไหม ความจริงรอบนี้นะจะว่าไปมันวิกฤตหนักใช่ไหม ทั้งภาษีทำทั้งโอ้โหข้าวยากหมากแพงทั้งสงครามทั้งอะไรอะไรโอ้โหประเทศไทยมันย่ำแย่ไปหมดเนี่ยประชาธิปไตยที่แท้จริงคุณก็บอกแล้วว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงก็ต้องถามประชาชนใช่ไหมเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเนี่ย ลองถามดูหน่อยไหมว่ามันวิกฤตอย่างนี้มันแย่อย่างนี้เนี่ยประชาชนจะเอาแบบไหนจะเอาแบบ1ปี2ปี3ปี4ปีก็แล้วแต่ จะเอาแบบเลือกตั้งแบบเดิม ที่มันก็ได้คนชั่วมาเป็นส่วนใหญ่คนมาสร้างปัญหาเป็นส่วนใหญ่อย่างนี้ หรือจะสลับดูหน่อย ใช่ไหมก็ไปถามความเห็นประชาชนใช่ไหมกล้าทำประชาพิจารณ์ไหมล่ะ รอบนี้ทำประชาพิจารณ์ไหมล่ะเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนอ่ะใช่ไหมว่าเอ๊ะจะให้พระมหากษัตริย์แต่งตั้งเลือกจะให้พระมหากษัตริย์และทีมท่านเลือกดูรอบนี้มันวิกฤตเหลือเกินเนี่ยจะให้ท่านเลือกหรือว่าประชาชนจะเลือกกันเองใช่ไหม ก็ ซาวได้นะซาวเสียงได้นะก็ไหนว่าประชาธิปไตยต้องฟังเสียงประชาชนใช่ไหม มันน่าจะฟังดูหน่อยนะถ้าแฟร์ใช่ไหม ถ้ามันไปไม่รอดก็ดูว่ามันจะไปไม่รอดนะเนี่ย ดูว่ามันจะไปไม่รอดนะเนี่ยใช่ไหม ดูมันก็ไปไม่รอดเนี่ย นายกก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไอ้ที่บริหารอยู่มันก็จะไปไม่รอดคดีต่างๆก็จะโดนกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม มันโดนกันเยอะแยะไปหมดนะก็น่าจะซาวเสียงประชาชนนะว่าประชาชนเห็นว่าจะไปทางไหนใช่ไหมก็ต้องฟังเสียงประชาชนประชาชนจะไปทางไหนดีเหตุการณ์อย่างนี้ อาจารย์ว่าแม่มันน่าจะสลับอย่างน้อยก็ นะ ถ้าไม่อยากจะให้เสียหายมากแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็ปีต่อปีก็ได้ใช่ไหมปีหนึ่งแล้วก็โหวตทีหนึ่งใช่ไหมว่าจะเอาแบบไหนอ้าวจะเอาแบบเลือกตั้งปีนี้เอารอบหนึ่งปีก็ได้นะมันสนุกดีเหมือนกันนะเอารอบหนึ่งปีนี้จะเอาแบบเลือกตั้งหรือจะเอาแบบ <laughs> สถาบันพระมหากษัตริย์เลือกใช่ไหมให้พระมหากษัตริย์และทีมของท่านเลือกอย่างนี้เป็นต้นนะมันได้นะมันเสียงของประชาชนนะใช่ไหมเป็นตัวอย่างที่ดีของโลกเลยใช่ไหมว่าประชาชนจะเอาแบบไหนอ่ะใช่ไหมต้องดูซิว่าจะเอาแบบไหนสลับเอาถ้าแบบไหนดีก็ปีหนึ่งก็เอาแบบไหนต่ออีก <laughs> ปีหนึ่งเอาแบบไหนต่ออีกก็ยังได้ใช่ไหมก็ยังได้นะอย่างนี้เป็นต้นก็เสียงของประชาชนไงใช่ไหมเสียงของประชาชนไงว่า ประชาชนจะเห็นว่าใครนะจะเลือกเก่งกว่ากัน อาจารย์ว่าอย่างนี้นะสมมตินะไม่ใช่สมมติแหละเรื่องจริงเนี่ย พี่น้องว่าเอาพระมหากษัตริย์หนึ่งท่าน กับประชาชนหนึ่งท่านอย่างนี้ก่อนนะ แล้วให้เลือก ให้สมมติว่าให้เลือกแข่งกันนะให้ต่างคนต่างเลือกคนดีเข้ามาบริหารประเทศพี่น้องว่าใครโอกาสว่าใครจะเลือกคนดีได้แม่นกว่ากันเอา ได้มากกว่ากันใครจะแม่นกว่ากัน พระมหากษัตริย์แม่นกว่าใช่ไหม แม่นกว่านะ1 ต่อ 1เลยนะแล้ว1 ต่อ 2 ต่อ 3 ต่อ 4 ต่อ 5แล้วประชาชนก็ส่วนใหญ่ก็ภูมิพอๆกันใช่ไหม ฟังดีๆนะ ประชาชนส่วนใหญ่นะก็ไม่ใช่ทุกท่านหรอกใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่นะก็ภูมิรู้พอๆกันใช่ไหมองค์ประกอบพอๆกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันอะใครจะเลือกเก่งกว่ากัน ใครจะเลือกเก่งกว่ากันอะใครจะเลือกได้ดีกว่ากันเนี่ยอันนี้เป็นสัจธรรมนะนี่เล่าสัจธรรมให้ฟัง เพราะอาจารย์ศึกษาธรรมะ มา ศึกษาธรรมะตามพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆศึกษาจากคนดีแท้ๆมานี่ก็ พบว่าความจริงของชีวิตเป็นอย่างนี้นะฟังดีๆนะ ความจริงของชีวิตเป็นอย่างนี้ นะ ความจริงของชีวิต นะเป็นอย่างนี้ นะ ความจริงของชีวิตเนี่ย แต่ละชีวิตนั้นจะพัฒนาชีวิตตัวเองจะพัฒนาชีวิตตัวเองขึ้นไป นะจะพัฒนาชีวิตตัวเองขึ้นไปนะ อันนี้เราจะพัฒนาชีวิตตัวเองขึ้นไปเมื่อพัฒนาชีวิตตัวเองขึ้นไปเป็นลำดับลำดับเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะพัฒนาไปตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวนะไปเป็นลิงเป็นคนแล้วก็กลับไปกลับมาเนี่ยในระหว่างนั้นอันนี้เรามาศึกษาความจริงของชีวิตนะ ในระหว่างนั้นนะ ในระหว่างนั้นน่ะจะถูกกิเลสครอบงำ นี่คือความจริงของชีวิตนะในระหว่างนั้นจะถูกกิเลสครอบงำ นะ เมื่อถูกกิเลสครอบงำแล้วเป็นไง ในระหว่างนั้นจะถูกกิเลสครอบงำ พอครอบงำจะทำชั่วตามกิเลสก่อน นี่เป็นความจริงของชีวิตที่พระเจ้าตรัสนะจะถูกกิเลสครอบงำก่อน เมื่อถูกกิเลสครอบงำก่อนตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียวเป็นลิงเป็นคนก็จะทำชั่วตามกิเลสก่อนกลับไปกลับมาแต่ชั่วมากๆก็จะอยากได้มากๆอ่ะได้สุขสมใจอยากได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจอย่างนี้เป็นต้นนะได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจอยู่อย่างเนี้ย นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็พยายามทำให้ได้สมใจอยาก พออยากได้มากๆจะทำชั่วทุกเรื่อง ประเด็นก็อยู่อย่างนี้พออยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง เอาละพอทำชั่วได้ทุกเรื่องเป็นไง อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องก็เป็นวิบากร้ายแล้วก็ทุกข์ทรมานแสนสาหัสแล้วพอทุกข์ทรมานแสนสาหัสเข็ดขี้อ่อนขี้แก่จะมีคนดีทำดีให้ดูก็จะหันกลับไปทำดี พอหันกลับไปทำดีจะเริ่มได้องค์ประกอบดีๆนะเรื่องเลวร้ายจะน้อยลงเรื่องดีจะเพิ่มขึ้น เมื่อได้องค์ประกอบดีๆแต่พลังความดีนั้นยังไม่มากพอที่จะเข้าใจธรรมะที่จะมั่นคงยั่งยืนในการทำความดี ยังไม่เข้าใจอริยธรรมที่จะกำจัดสุขทุกข์เลวเข้าสู่สุขแท้ดีแท้และทำให้หยุดชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสอย่างมั่นคงยั่งยืนยังไม่ได้เพราะงั้นก็จะเป็นคนดีทั่วๆไปที่ได้องค์ประกอบดีๆทีนี้แต่กิเลสหนาจะใช้องค์ประกอบดีๆนั้นกลับไปทำชั่ว จะใช้องค์ประกอบดีๆนั้นกลับไปทำชั่ว พี่น้องเคยเห็นไหมคนที่มีองค์ประกอบดีๆแล้วไปทำชั่วเคยเห็นไหม ร่ำรวยเงินทองมีอำนาจมีความเก่งมีชื่อเสียงอะไรต่างๆนานาองค์ประกอบดีๆใช่ไหมคนเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาทำดีก็ทำดีได้มากใช่ไหม แต่ถ้าเขาไปทำชั่วก็ทำชั่วได้มากใช่ไหมเพราะเขามีองค์ประกอบดีๆจะมีคนที่มีองค์ประกอบดีๆเหล่านี้แล้วหันกลับไปทำชั่วก็จะดิ่งกลับไปทำชั่วมันเป็นอย่างนี้ก็ดิ่งกลับไปทำชั่ว นะ ทำชั่วทุกแสนสาหัสทีนี้พอทำชั่วไปได้มากๆวิบากออกฤทธิ์พลังความดีก็น้อยลงพลังความชั่วก็มากขึ้นออกฤทธิ์ก็ทุกข์เข็ดขี้อ่อนขี้แก่นะทีนี้ทุกแสนสาหัส นะก็มีคนดีทำตัวอย่างที่ดีให้ดูหันกลับมาทำดี ได้องค์ประกอบดีๆแต่ยังเข้าใจอริยธรรมไม่ได้จะกลับไปทำชั่ว จะวนอยู่อย่างเนี้ย ชั่วทำชั่วเข็ดขี้อ่อนขี้แก่จะกลับมาทำดีจะวนอยู่อย่างนี้นะชีวิตนะ วนอยู่อย่างนี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนกว่าพลังความดีที่สะสม ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่กลับไปทำดีนั่นนะ จนกว่าพลังความดีที่สะสมในแต่ละครั้งที่เข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้วกลับไปทำดีอ่ะ นะพลังความดีชุดหนึ่งก็จะออกฤทธิ์แต่อีกชุดหนึ่งนั้นยังไม่ได้ออกฤทธิ์จะรอออกฤทธิ์ในชาติต่อไปชาติอื่นๆสืบไป เพราะฉะนั้นพลังความดีนี้จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนที่ออกฤทธิ์นั้นหมดฤทธิ์แต่ส่วนที่ยังไม่หมดฤทธิ์ก็ยังเป็นสมบัติของเขาอยู่ของคนดีท่านนั้นท่านนั้นอยู่ เวียนกลับไปทำดีหลายรอบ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 นะจากทำชั่วไปทำดีทำดีมาทำชั่วแล้วก็เวียนไปหลายรอบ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 จนมีความดีที่มั่นคงมากขึ้นพลังความดีที่มากพอและมั่นคงมากขึ้น จึงจะมีโอกาสได้ พบกับอริยธรรมแล้วเข้าใจฟังให้ดีนะ